โมจิพลังโมจิแหลกสะบัน บัก โมจิแหลกสะบัน โมจิพลังมัดโมจิ โมจิแหลกสะบันยึดคืนดิเว้ย ไฟเออร์เบอร์สตาร์ โมจิพลัง โดนัทไรขีดจำกัด มัดโมจิ
おつじん
กด subscribe กันด้วยนะ ไปเล่นกันเลยดีกว่าครับ
一瞬の油断で勝敗は決するぞ。
สวีดัสสวัสดีครับผู้ชมท่านอยู่กับผม Paedudnam เราอยู่กับเรื่องของเกม One Piece Bounty Rush นะครับผมนะครับเจ้าเก่าราเดิมนะครับต้องพูดก่อนว่าผมเล่นผ่านแอปพลิเคชัน แอล ดี Player นะครับผมนะคุณสามารถที่จะโหลดได้เลยลิงก์ด้านล่าง description นี้เป็นแอปพลิเคชันที่เล่นบนคอมพิวเตอร์นะจำลอง Android บนคอมนะครับผมนะก็เขาไม่ได้จ่ายเหมือนกันนะครับผมนะเดี๋ยวมีคนคิดว่าเฮ้ยจ่ายหรือเปล่านะเออก็ถ้าเป็นการสนับสนุนผมก็ทำการโหลดเลยลิงก์ด้านล่างนี้แล้วก็กลุ่มนะครับผมนะเรากลับมากลุ่มอีกนะครับผมแล้วก็กลุ่ม One Piece ตอนนี้ก็ ห้าหมื่น คนแล้วกันแล้วก็พี่เอกกับรัฐครับผมนะพี่เอกกับรัฐนี่เขาจัดการรหัสได้ด้วยนะแล้วเขาก็จะสามารถที่จะขายรหัสดองให้คุณได้ด้วยนะครับผมอันนี้ก็คือจะเจ๋งมากเลยครับผมนะ
Okay.
กับตัวละครที่ต้องบอกก่อนว่าหลายคนขอมาค่อนข้างเยอะมากครับผมแล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้างโหดมากและอึดมากแล้วเวลาผมเจอใน rank เนี่ยนะครับผมนะใน rank S เนี่ยผมจะไม่สามารถที่จะอยากจะตีแม่งเลยนะครับผมนะก็กูขี้เกียจตีมึงนะครับมันอึดอะนะครับผมนะชื่อว่าชาร์ลอตคาตาคุริครับผมนะเออเหนือมนุษย์ <laughs> ดูเขาแปลดิครับผมนะเออเขาแปลเหนือมนุษย์อย่างนั้นเลยเหรอมึงจะใช่เหรอวะลูกรัก บุตรชายลำดับที่สองของชาร์ลอตลินลินหรือว่าบิ๊กมัมนะครับเป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจสายพารามิเซียผลโมจิโมจิสามารถเปลี่ยนร่างกายตัวเองให้เป็นโมจิใช้โมจิแยกตัวออกใช้โมจิในการโจมตีได้นะครับค่าหัวของเขาอยู่ที่ หนึ่ง พันห้าสิบเจ็ด ล้านเบลีนะครับผมนะเป็นในด้านถอดเสื้อนะหลังจากที่เขาเอาหอกสามง่ามเนี่ยแทงตัวเองแล้วนะครับเพราะว่าลูฟี่เนี่ยโดนหอกของเขาเนี่ยแทงเพราะว่าโดนไอ้ไอ้แฟนเปร่เด็กเปรตอะนะครับผมนะมันเอาลูกดอกไร้เสียงเนี่ยยิงใส่ลูฟี่นะแล้วลูฟี่ก็แบบว่าอ่ะเฮือ อ่อนเปรี้ยเพลียแรงนะทำให้โดนหอกของคาตาคุริพอคาตาคุริรู้ว่าเฮ้ยลูฟี่แม่งโดนก็ไอสัตว์มึงโดนอย่างนี้กูเอามั่งแทงซึกนะครับผมนะซึ่งต้องบอกได้เลยว่าฉายาของเขาก็คือเป็นบุรุษผู้ไร้เทียมทานนะฮะไอเหนือมนุษย์เนี่ยไม่น่าใช่นะไม่น่าใช่เหนือมนุษย์นะครับผมนะ <laughs> หรือว่าชายที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับผมนะเป็นผู้ชายที่แผ่นหลังไม่เคยแตะถึงพื้นมาก่อนนะไม่ว่าจะสู้กับใครครับผมนะเออแล้วก็เป็นผู้ที่มีฮาคิสังเกตการสามารถรับรู้อนาคตได้ล่วงหน้าไม่กี่วินาทีแต่ก็โคตรโกงมากๆเลยครับผมนะเขาได้สู้กับลูฟี่หมวกฟางอย่างสูสีแต่สุดแล้วแต่แล้วการต่อสู้นั้นเขาได้แพ้ให้กับลูฟี่หมวกฟางครับผมนะเหตุผลเพราะว่าเขาเป็นคนที่แผ่นหลังไม่เคยแตะถึงพื้นมาก่อนนะแต่ผิดกับลูฟี่นะครับที่ล้มลงหลังแตะพื้นกี่ครั้งกี่ครั้งเนี่ยเขาก็สามารถที่จะลุกขึ้นมาสู้ใหม่ได้เรื่อยๆจึงทำให้การล้มลงแผ่นหลังติดพื้นของเขาครั้งแรกของคาตาคุริเขาไม่สามารถที่จะลุกยืนขึ้นไหวนะแต่ความจริงก็คือเขาได้จงใจนะจงใจเอาหลังลงนะครับผมนะเพราะว่าทีแรกเนี่ยเขาจะเอาด้านหน้าลงแทนนะฮะเออแต่ว่าก็บูเล่บูเล่ได้เป็นคนสังเกตเห็นนะครับผม
どうしてわざわざ背をついたの？初めはうつ伏せだったでしょ。
แล้วเขาก็เป็นพี่ชายที่แสนดีคนหนึ่งจริงๆนะฮะเขาเสแสร้งนะครับผมนะต้องบอกว่าเขาเสแสร้งนะเขาแสร้งนะครับผมนะแสร้งทำเป็นผู้ชายที่สมบูรณ์แบบที่สุดที่ไม่มีใครสามารถจะดูถูกเขาได้เพื่ออะไรรู้ไหมครับ เพื่อน้องๆของเขาทุกคนนะครับผมนะเขาทำเพื่อน้องๆนะครับเพราะว่าตอนเด็กเนี่ยครับผมเขาเคยโดนบูลลี่ว่าเป็นปลาไหลกูเปอร์
袋うなぎだ。あ？
<laughs> ปลาไหลกูเปอร์ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็จะขึ้นรูปไปให้ <laughs> แล้วหน้ามึงเหมือนปลาไหลกูเปอร์เหมือนตอนเด็กๆนะครับผมนะตอนที่ผมโดนบูลลี่นะครับผมก็จะโดนบูลลี่ว่าไอ้แหว่งนะครับผมเพราะว่าปากผมแหว่งเห็นไหมครับเนี่ย อืม เห็นไหมแล้วก็มีแบบว่าไอ้แป๊ะยิ้มนะครับผมนะเออแต่ผมก็ตอนตอนแรกผมก็ไม่ค่อยชอบคำว่าแปะยิ้มนะครับผมนะเออไม่ค่อยชอบเรียกว่าแปะแต่ด้วยที่ว่ากูได้เหมือนแปะแล้วเพื่อนทั้งห้องแม่งเรียกกูแปะหมดนะครับผมนะเออกูแปะก็แปะวะนะครับเออคำพูดเป็นเพียงลมปากนะคำด่าอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปคิดมากเวลาใครโดนนะครับผมเพราะว่าผมก็ไม่คิดมากนะครับคือไอ้พวกที่บูลลี่เขาเนี่ยก็โดนเขาอัดนะเออโดนเขากระทืบแล้วทีเนี้ยไอ้คนที่โดนคาตาคุริกระทืบเนี่ยมันก็มากระทืบบูเล่นะครับผมนะไอ้บูเล่น้องสาวเขาเนี่ยนับจากนั้นเขาก็คือปฏิญาณตนเองเลยว่าเขาจะไม่เผยจุดอ่อนให้ใครเห็นอีกเขาก็เลยกลายเป็นพี่ชายนะเป็นพี่ชายที่สมบูรณ์แบบของน้องๆนะครับผมอันนี้คือโหดมากจริงคือผมดูแล้วน้ำตาไหลเลยนะตอนบูเล่โดนทำร้ายนะตอนแรกก็เกลียดอีบูเล่นะเกลียดที่หน้าแม่งแต่ว่าด้วยความรักของพี่กับน้องอ่ะมันมันมีด้วยกันในสารสัมพันธ์ของครอบครัวนะครอบครัวเนี้ยนะครับซึ่งยอมรับว่าบิ๊กมัมอาจจะเป็น แม่เด็กเปรตนะครับผมนะเป็นแม่ของเด็กเปรตบางคนอย่างเช่นไอ้แฟนเป้เด็ก นะครับผมนะขออภัยในคำหยาบด้วยครับผมนะ แต่ว่าคาตาคุริแม่งเป็นคนคนหนึ่งที่แม่งคือลูกผู้ชายตัวจริงจริงๆนะฮะ skill แรกกันดีกว่าดีกว่านะครับผมนะคือเลเวลร้อยนะแล้วก็ boost หนึ่งด้วยนะเป็นสายโลกสีเขียว skill แรกคือโมจิแลกสปันหรือว่าซันคิริโมชินะครับ เป็นการเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นโมจินะครับหมุนไป แล้วก็ แลกสบันโบมต่อยพื้นครับผมนะคือเขาใช้ท่านี้สองสามครั้งด้วยกันนะครับผมนะมีครั้งหนึ่งนะครับที่เขาใช้เนี่ยก็คือ ใช้ท่าโมจิแหลกสบันเนี่ยนะครับผมนะต่อยเข้าไปที่ลูฟี่แล้ว ตัวเขาเป็นโมจิใช่ไหมลูฟี่ก็ปิดเขาก็ควง ต่อยลงพื้นต้มคือพื้นแม่งเป็นรูโบเลยนะครับผมนะไอ้ลูฟี่มันก็สเนคแมนขึ้นมาอีกครับผมนะส่วน skill สองก็คือเป็นหมัดโมจินะครับผมโมจิพลังหมัดโมจิโอ้เรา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 
落ち巾着。
คือใช้ดอกเนี้ยไอ้ดอกเนี้ยใช้ใช้เยอะมากแม้กระทั่งตอนที่ลูฟี่ใช้แบ็คแมมบ้านะแบล็คแมมบ้า ไอ้นี่ก็สู้โมจิ โอ้โหแบบโคตรมันครับผมนะคือมันเป็นแบบเป็น เอ็ม วี พี ในเรื่องเลยก็ว่าได้ที่กูให้แม่งมันที่สุด
ゴムゴムのブラックマンバ。
นะแล้วภาพมันสวยด้วยนะตอนนั้นครับผมนะใครที่ชอบฉากการต่อสู้ไหนคิดว่าการต่อสู้ไหนมันที่สุดเนี่ย บอกผมหน่อยนะเดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปดูนะฮะคอมเมนต์หน่อยเพราะผมชอบอ่านเมนต์แล้วขอบคุณทุกกำลังใจอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะ skill นี้ก็เป็นการที่ม้วนตัวนะแล้วก็พุ่งไป ตุ่มใส่ศัตรูนะครับผมระยะ skill พลังโจมตีเจ็ดห้าเก้านะซึ่งค่อนข้างจะแรงแล้วก็ผลซัดปลิวความเร็วลดลงอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะระยะเวลาของผลยี่สิบวินะนานเหมือนกันแล้วหมัดโมจินี่ก็เป็นระยะเวลาของผลสลบ stun สามวิเลยนะครับอันนี้ก็คือจะโดน stun นะครับแล้วก็ อัตราการเกิดสลบนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ skill โจมตียี่สิบสองนะแต่ว่าโจมตีสูงสุดสิบครั้งนะคือโอลาไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะครับผมนะคือแบบโหดมากนะครับ skill นี้นะส่วนเรื่องของเป็นเหรียญนะเหรียญที่ผมใช้ก็จะมีเหรียญกาตากุริกับอีแฟมเป้เด็กเปรตนะครับผมนะอีแฟมเป้เด็กเปรตขี้เสือกนะฮะที่เขาได้เห็นใบหน้าคาตากุริแล้วเขาก็แบบ อะไรเงี้ย <laughs> คือตลกนะโคตรฮาดอกนั้นแล้วก็น้องสาวสุดที่รักครับผมนะบูเล่นั่นเองครับผมอืมอันนี้ก็น่ารักผมชอบมากบูเล่เนี่ยตอนแรกเกลียดขี้หน้าแม่งนะแต่พอแบบได้ได้เห็นนะได้เห็นว่าเออแต่แต่ละคนเนี่ยก็จะมีอุดมการณ์ของตัวเองนะเออจะแต่ละคนจะมีอุดมการณ์ของตัวเองแต่ยอมรับว่าอุดมการณ์บางคนมันจริงนะอย่างเช่นไคโดนะครับผมนะอุดมการณ์มึงมาก นะครับผมนะโอเคผมก็ เวลากูพูดแล้วกูว่าอินนะครับคุณสมบัติครับผมนะหลบหลีกผลที่ติดมาโดยไม่ได้รับความเสียหายในโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อพลังชีวิตต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ไม่มีทางล้มนะไม่มีโอกาสล้มนะโอกาสหลบไม่ล้มแต่มึนงงนะครับผมก็คือแบบจะไม่มีทางล้มไปหลังแตะพื้นแต่ว่าจะมึนงงแทนนะครับก็คือจะนั่งคุกเข่า นะครับแล้วก็คุณสมบัติที่หนึ่งความเสียหายดับลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และความเสียหายจาก Attacker ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออยู่ในเขตสมบัติทีมตัวเองย่นเวลา cooldown การหลบหลีก ห้าสิบ ในโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อโดนโจมตีศัตรูนะครับเวลาเราเวลาโดนตีเนี่ย dodge เสร็จปุ๊บก็โดนตีเราก็ dodge ต่อได้นะมันจะเป็นอะไรที่ dodge ได้รัวๆเลย dodge แบบ dodge ได้รัวๆเลยนะครับผมแล้วก็ความเสียหายได้รับลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อมีพลังชีวิตมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฟื้นฟูพลังชีวิต ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเกิดครินะครับผมนะก็คือคริแล้วจะได้เลือดนะครับฟื้นฟูพลังชีวิต ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อได้รับความเสียหายจากศัตรูมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดประมาณนั้นนะครับผมโอเค นี่คาตาคุริเห็นไหมเทก็จะมีรอยรอยแผลเขาให้ด้วยเห็นไหมครับรอยแผลเขาตามตัวเพราะว่าเขาได้สู้กับลูฟี่มานะครับผมนี่ค่อนข้างจะเท่มากไม่กระโดดมาครับผมนะเป็นโมจิแลกสบันด่านที่เราเล่นจะเป็นเรื่องของอาราบาตาสเปซกูมั่วนะอ้าวเกาะดัมอัลวันครับผมนะเจ็ดหมื่นหกพลังทีมเราขี้ไก่นะมีกินเงมอนด้วยนะครับนี่สแน็คคือมึง <laughs> สแน็คคือมึงอยู่ทีมกู หกหมื่นหกพัน ทีมเขาครับผมนะอ้าวเบลชแมนครับผมนะโอเคมี X Drake Boost หนึ่งนะครับ หน้าที่ของทีมโลกคือเราต้องยึดธงแรกนะครับยึดธงแรกแล้วก็ boost ธงหนึ่งให้เขานะ boost ธงหนึ่งให้เพื่อนนะครับผมโอเคแล้วก็กระดึบมาเลยครับผมนะก็จะมีเนี่ยสเน็คเกอร์แมนเขาก็อยากจะมายึดอยากจะหิวนะมึงหิวธงหาอะไรมึงหิวอะไรมึงไปยึดกลางไปมึงหิวไอ้ชิบหายงามไส้คือเรื่องของอ่ะอ่ะเอากินเงมอนมึงเป็นห่าอะไรมึงก็ลูกละ <laughs> โอเคเขาเขายืน boost ธงอยู่กับผมนะครับโอเคยืนธงยืนธงเต็มแล้วนะครับแล้วคิงก็ว่านี่โหดเลยอ่ะมีจะมีคนกระโดดลงมานะดูเราดูใน minimap นะครับผมนะโอเคเราไปยึดจันโอชาไปแล้วอ่าไม่มีใครลงมานะฮะกูขึ้นแล้วกันนะกูดึบขึ้นมาแล้วกันนะอืมโอเค ไอการยึดธงแรกนะสายวิ่งนี่ผมก็ไม่ซีเรียสนะถ้าผมเจอผมก็จะ เล่นต่อนะครับผมนะเออเล่นต่อไปเพราะผมก็ไม่ซีเรียสแล้วเพราะโมจิพลังมัดโมจิ อ่าไม่โดนเหรอ <laughs> มึงหลบกูเหรอมึงลงไปเหรอ <laughs> โมจิพลังโมจิแหลกสะบัน บักนะ <laughs> มาดิแยบสิแยบสิเอาดิกูหลบได้อยู่แล้วครับผมนะโมจิพลังมัดโมจิโอ้เรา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  แยบครับผมแยบแยบครับผมแยบครับผมนะอะไรเรลลี่เหรอแยบแยบครับผมนะอะไรเรลลี่เหรอแยบแยบครับผมนะอะไรอีหนูแยบแยบครับผมนะแยบแยบแยบครับผมนะกูแยบอย่างเงี้ยอะไรกูหลบได้ครับผมนะโอเคเอาเอาเอาเอ็กเด็กเอ็กเด็กมึงเออแล้วมึงอะโมจิพลังมัดโมจิ โมจิแหลกสะบัน ตายกันหมดทั้งโลกาครับผมนะแอดเด็กโดนยัดครับผมนะโอเคทำการพิชิตจันโอชาไปชนะใส่ใส่หัวใจแปดดวงเฮ้ยโดนโดนโดนมัดโมจิโอ้เรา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 โอ้โซโลกูจะจะหงายเอาครับผมนะกูแยบครับผมกูแยบครับผมนะหลบมาก่อนครับผมแยบแยบครับผมนะแยบครับผมแยบครับผมนะแยบครับผมแยบครับผมอาแตกไปหนึ่งหลบมาครับผมเฮ้ยเฮ้ยผมนู้นจะโดนอ่าชนะใสๆครับผมโมจิพลังแรงสะบันโอ้โห ตาแรกมาถึงก็มันเลยครับผมนะโอ้โห เอ็ม วี พี คือเพื่อนเรานะหมวกฟางลูฟี่สแน็คเกอร์แมงนั่นเองครับผมนะ โอ้โหมันมากครับตาแรกมาถึงก็มั่วซั่วหมดแล้วครับผมนะเราไปเกมที่สองกันเลยดีกว่าครับผมนะโคตรมันเลยวะนี่มารินฟอร์สเปซนะครับผมนะอ่า หนึ่งแสนสองพันครับผมอันนี้คือน่าสนละโอ้โหบูสองรุจิทีมเราโอ้โหไอ้เหี้ยทีมมึงเละไอ้สัตว์แล้วมึงมีบอทขี้ไก่ตัวหนึ่งด้วยเนี่ยโอ้โหบูทหนึ่งหมดโอเคใครยังชั่วหน่อยนะฮะโอเคกูบูทมาก่อนกูดึบมาก่อนแล้วกันครับผมนะโอเคกาตากุริกูเขาจะยึดนะเขาจะยึดเราให้ยึดก็ได้นะครับเขาจะยึดโอเคเราให้เข้าไปก็ได้ แล้วเรามาอยู่บีเพราะว่าด่านมารินฟอร์ดเนี่ยมันเป็นด่านที่ถ้าหากว่ามีคนอ้อมไปข้างหลังเนี่ยเราก็ต้องระวังนะเอออ้อมมาข้างหลังตรงเนี้ยไอ้ยึดจันโอชาเพลงมาแล้วครับผมนะโอเคโมจิพลัง โมจิแลกสบัน โบกาลาเบหลบมาก่อนครับผมนะโมจิพลังมัดโมจิโอ้เรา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 แตกเข้าไป อีเมาโก้มึงจิกกัดเหรอแยบเข้าไปครับผมไอ้ยายกูหลบได้กูแยบเข้าไปแยบเข้าไปครับผมนะแยบเข้าไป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 หลบมาก่อนโอ้โหโมจิพลังมัดโมจิโอ้เรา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  แยบมาก่อนครับผมนะโมจิพลังแหลกสะบัน โอ้โห มันชิบหายครับผมนะ skill delay เร็วกูชอบครับผมแยบแยบอีนามะ อีนามะซอสไส้คาราเมลแยบแยบครับผมนะอะไรอะไรกูได้หลบได้ครับผมนะ โมจิพอ่ามึงจะหนีกูเหรอ กัดเมาโก้กูแยบก่อนครับผมนะเอาแยบแยบครับผมนะโอเคกูแยบแยบครับผมนะโอเคแยบแยบครับผมนะโมจิพลังมัดโมจิโอ้เรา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  เกือบหงายมึงเกือบหงายโมจิพลังโมจิแหลกสะบันโหลักกาโอ้โหมันหลบได้โคตรเก่งเลยว่ะเฮ้ยมึงโคตรเก่งเลยว่ะแยบสิครับโคตรเก่งเลยว่ะแยบสิครับโคตรเก่งเลยว่ะกูแยบสิครับผมนะโมจิพลังมัดโมจิโอ้เรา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 เดินมาดิ แยบดิแยบดิครับผมนะแยบดิแยบครับผมนะโอเคโดนกูแยบโดนกูแยบมาดิครับผมนะเอาดิมาดิกูแยบกูแยบครับผมนะกูกันธงไว้คือเราต้องกันธงไว้เห็นไหมครับในสามธงเนี้ยเราก็กันไว้นะครับผมนะให้เพื่อนไปยึดดีแล้วเราก็มากันดีนะดูว่ามีใครอ้อมมาข้างหลังหรือเปล่านะเนี่ยเพื่อนเรายึดตรงนู้นแล้วชนะแล้วตานี้นะครับ โมจิพลังโมจิและสบันโลกาผมไม่แบ็คแมมบ้ากูหนีก่อนสกิปออกมาครับผมโมจิพลังมัดโมจิโอ้เรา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  สะใจใช่ไหมแยบครับผมแยบครับผมนะกูแยบครับผม ยัดเข้าไปครับผมนะโอ้โหใส่ใส่หัวใจสี่ดวงทำไมมันชนะง่ายจังวะโอ้โห ปกติมันก็ชนะอย่างนี้อยู่แล้วนะถ้าเล่นใน rank B นะถ้าเล่นใน rank A นี่ก็จะสูสีหน่อยเพราะว่าจะมีคน boost หนึ่ง boost หนึ่งค่อนข้างเยอะเหมือนกัน นะครับนี่อันดับหนึ่งไปเลยอีกสักเกมดีกว่าครับผู้ชมมันจบเร็วเกินไปนะครับผมนะไอคาตาคุริตัวถอดเสื้อเนี่ยเวลาเขาเรียกกันเขาจะเรียกว่าคาตาถอดนะคาตาถอด เออรับคาตาถอดนะครับเออ มารินฟอร์สเตจครับผมนะ พลังทีมเราอยู่ที่โอลาสกาลาตังเปียหกหมื่นแปดนะครับทีมเขาห้าแสนไปเลยไปพลังทีมมึงอ่ะหนูจะซัดเองห้าแสนนะหยอกหยอกหยอกโอ้โหหกหมื่นเจ็ดนะครับผมเออค่อยสูสีหน่อยเออ สำไรจ้าได้กามาเจอกูหน่อยกูจับไปก่อนทีนึงถ้ามีคนอยากจะยึดทีมธงแรกนี่ก็ให้เขายึดไปเลยนะครับผมนะไม่ต้องซีเรียสเราก็ พยายามไปกันตรงกลางแต่มีบางตัวนะอย่างเช่นถ้าถ้าเป็นซันจิโฮเค้กเนี่ยร่างใหม่นะครับผมเขาจะมายึดตรงกลางเร็วมากนะครับวิ่งมาเร็วมากแล้วก็บางตัวที่เป็นสายวิ่งก็คือเราจะไม่มีทางมากันตรงกลางทันนะครับผมนะเออเนี่ยเอาไม่มีใครยึดแต่ว่านะโอเคมีคนยึดอยู่เห็นไหมเดี๋ยวโซโลเขาจะก้าวขุนเขานะเห็นไหมครับเขาจะก้าวขุนเขาโอ้โหกูไม่ล้มอยู่แล้วกูหลบไม่ทันได้ไงวะโอ้ลาไปก่อนครับผมไล่ยึดครับผมนะมัดโมจิโบเข้าไปครับผมนะโมจิพลังโมจิแหลกสะบันโร โฟ เข้าหน้าเลยครับยึดจันโอชามาอีกรอบเลยครับผมนะโอเคแยบแยบเข้าไปครับผมนะอะไรโมจิพลังอู้ โมจิเอาโดนโดน แตกเข้าไปครับผมนะโดนเฉยอ่ามึงยึดอย่างนี้เหรออีโซโลกูแยบสิครับผมนะเออมึงก้าวขุนเขาแล้วไงครับผมนะกูก็มายึดคืนเอาดิตีกูดิโซโลตีกูดิอ่าอีรอจิกือมึงเอากูเหรอแยบครับผมนะแยบครับผมนะแยบครับผมแยบครับผมโมจิพลังมัดโมจิโอเรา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  โมจิพลังโมจิแหลกสะบั้นโอ้โหไม่โดนใครครับผมนะโอ้โหเร็วไปหน่อยครับผมต้องใช้ไกลๆหน่อยนะ skill นี้นะครับผมท่านผู้ชมเออโอเคยังได้อยู่แยบดิครับแยบดิครับแตกเข้าไปโอเคสวยยึดมาดิ โอเคยืนสองยืนยืนสามธงยืนสามคนดิโอเคสวยนะอ้าวเฮ้ยมีคนมายึดทีมทีมเราเหรอ เฮ้ยใครมายึดทีมทีมเราวะนะลูกรักเอาเนี่ยทีมเขาดีกว่าโมจิพลัง มัด <laughs> มึงซามูไรซูโม่กูเหรอ กูหนีก่อนเฮ้ยจะปาดกูเหรอโมจิพลังโมจิแหลกสะบั้น โอเคมึงตายแล้วล่ะพวกมึงอะลาก่อนครับผมนะแหลกสะบั้นปัก โมจิพลังมัดโมจิอ่ามาดิมาดิมาดิกูดึบมาก่อนครับผมนะกูแยบเข้าไปโอเคหมัดโมจิอะไรกูยังหมัดโมจิได้อยู่เฮ้ยผิดด้านผิดด้านโอ้ยกูไม่ล้มกูไม่ล้มเว้ยกูไม่ยอมล้มเว้ย บอกแล้วกูแค่หกเข่าสุดนิดหน่อยเขาเรียกเข่าสุดนิดหน่อยครับผมนะเรากันตรงนี้ไว้เพื่อนเพื่อนเราก็มีปัญหาอยู่นี่หว่าตอนนี้ครับผมนะแยบเข้าไปครับผมแยบแยบเข้าไปครับก้าวขุนเขาเหรอโมจิพลังหมัดโมจิโอ้เรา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  โมจิพลังโมจิแรงสะบัด โปกระเบ แตกเข้าไปครับผมนะอุ้ยตรงนั้นไม่แตกครับผมโอเคเพื่อเรา รับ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 มือได้แล้วแยบเข้าไปครับผมนะโอเคอะไรตีกูเหรอกูแยบดิครับแยบดิครับทองแล้วไงตีนทองแล้วไงอ่ะโมจินี่ครับผมนะโมจิเข้าไปดิครับโมจิเข้าไปดิครับพี่น้องมาดิครับผมกูแยบเข้าไปครับผมนะเอาดิกูแยบดิแยบดิครับผมนะกูแยบดิแยบดิครับผมนะโอเคสองจังหวะมาดิครับผมนะกูอึดกูแยบดิครับกูอึดอยู่แล้วกูแยบดิครับเอาดิหากูไม่ล้ม <laughs> ยึดคืนดิยึดคืนดิ โมจิแหลกสะบันยึดคืนดิเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถาดถาดถาดอาหารมึงเอากูเหรอกูแยกแตกเข้าไปครับผมนะสองหมัดแตกรู้เรื่องครับผมโอเคมายึดคืนก่อน <laughs> โอเคใส่ใส่หัวใจสี่ดวงครับผมนะ โมจิพลังหมัดโมจิโอ้เรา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  โดนเต็ม <laughs> ยัดเข้าไป อุมันชิบหายครับผมนะ คะแนน แปดพันเจ็ดร้อย เลยนะครับผมนะแต่สุด เอ็ม วี พี ไปครับผมนะจะกระจี้หัวใจไอแอมตกบันไดเพราะไอหมาตัวนี้ <laughs> เอาง่ายๆครับผมนะก็ ขอขอบคุณมากๆใจจริงที่โดนจบครับผมนะกับคิวไปเก้าตัวนะครับใน rank B นะครับ rank ขี้ไก่นะครับผมนะเออขออภัยด้วยละกันนะที่พูดแบบนั้นแต่ผมยอมรับว่าผมกากจริงขี้ไก่จริงนะครับผมนะ โอเค เพียงแค่คุณกดไลค์ Subscribe นั่นก็หมายความว่าคุณนั้นเป็นสปอนเซอร์และสนับสนุนผมที่เรียบร้อยแล้วเจอเจอกันครั้งหน้าครั้งนี้จากลาไปก่อนกับคาตาถอดนะครับผมนะคาตากุริในเวอร์ชันโลโคตรอึดคือมันอึดมากเห็นไหมครับผมนะที่ความแรงที่ได้เนี่ยที่คุณเห็นผมตีแรงๆเพราะว่าตัวละครฝ่ายศัตรูเนี่ยนะครับเขาเป็นอะไรที่เปราะนะครับผมนะเออมันเปราะบางแล้วก็เขาขั้นน้อยกว่าเราด้วยนะเวลน้อยกว่าเราด้วยอาจจะเป็นเวลหกสิบ boost หนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ หรืออาจจะไม่ boost ถ้าไม่ boost เนี่ยจะโดนตีแรงมากนะครับแต่ถ้า boost หนึ่งอ่ะเออแล้วเจอ boost สองเนี่ย boost สองก็จะจะโหดกว่านะครับผมนะต้องต้องระวังให้ดีมันก็มันก็อยู่ที่ step ด้วยนะ แต่คน boost หนึ่งเนี่ยถ้าผมสมมุติผมเล่น boost หนึ่งเนี่ยผมก็ต้องแบบมี step ที่ค่อนข้างจะแบบเออโหดนิดนึงนะครับผมนะต้องต้อง gameplay โหดนิดนึงนะครับผมนะแต่ว่าผมยอมรับว่าผมก็ไม่ไม่เก่งนะครับผมนะ ต้องขอขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับ ผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆเลยครับขอบคุณมากๆจริงๆขอบคุณทุกคนมากๆครับ นะครับผมนะทุกกำลังใจที่คอมเมนต์มาจากใจจริงเลยนะครับผมโอเค The สด ไป ตัวต่อไปอะไรคอมเมนต์เลยไคโดใช่ไหมเดี๋ยวจัดไคโดให้เลย
ฉันเหมือนกับคนที่ตาย วันที่ไม่มีเธอทำไมกูเจ็บช้ำ กูนั่งฟังเพลงรักเพลงอกหักแม่งทุกวันน้ำในตาของกูมันไหลออกมาทุกๆคำยังคิดถึงเธอตลอดเธอแม่งมุดหัวอยู่แห่งวันไหนกันกูพำเพ้อถึงเธอตลอดเวลา ช่วงชีวิตที่ได้